สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูศิสุดาคณะศรีวงศ์ค่ะกับการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ค่ะสำหรับการพบกันของเราก็เป็นครั้งที่4แล้วนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทยของสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะเมื่อคลิปก่อนนะคะเราได้พูดถึงเรื่องของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะคะแล้วก็เกี่ยวกับการเมืองการปกครองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงกันถึงเรื่องพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจของกรุงรัตนโกสินทร์สมัยตอนต้นนั่นเองค่ะ ค่ะลักษณะเศรษฐกิจของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะจะเริ่มในปีพุทธศักราช 2325 ถึงปีพุทธศักราช 2394 ค่ะซึ่งลักษณะทางเศรษฐกิจของเขานะคะก็จะเป็นแบบยังชีพค่ะโดยผลิตสินค้าเพื่อบริโภคและอุปโภคในครัวเรือนและแลกเปลี่ยนกันเองในชุมชนที่เหลือส่วนหนึ่งก็เอาไว้สำหรับเสียภาษีอากรให้กับแผ่นดินค่ะแล้วก็ถ้ายังเหลืออยู่นะคะก็อาจจะนำไปแลกเปลี่ยนแล้วก็ซื้อขายกันนั่นเองค่ะสำหรับการค้ากับต่างประเทศนะคะจะอยู่ภายใต้การควบคุมของพระคลังสินค้าที่ผูกขาดการค้ากับต่างประเทศค่ะ อย่างเช่นในสมัยรัชกาลที่1และสมัยรัชกาลที่2นะคะซึ่งไม่สามารถเก็บภาษีอากรได้เพียงพอสำหรับจ่ายเบี้ยหวัดเงินปีแก่ขุนนางข้าราชการจนต้องนำเงินกำไรจากการค้าสำเภากับต่างประเทศมาใช้จ่ายเพิ่มเติมในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรายจ่ายของแผ่นดินเพิ่มมากขึ้นจึงต้องหาวิธีเพิ่มพูนรายได้ให้กับท้องพระคลังในด้านการค้าสำเภากับต่างประเทศรวมทั้งการใช้วิธีประมูลผูกขาดการเก็บภาษีอากรค่ะก็ทำให้ท้องพระคลังมีรายได้เพียงพอต่อการ ใช้จ่ายนั่นเองนะคะ สำหรับการประมูลการผูกขาดเกี่ยวกับการเก็บภาษีอากรเนี่ยนะคะก็คือเป็นการค้าสำเภากับชาวต่างชาตินะคะแล้วก็มีทั้งของหลวง ซึ่งเป็นพระคลังสินค้านะคะ ทำขึ้นมาขายแล้วก็จะมีกลุ่มเอกชนเช่นเจ้านายขุนนางแล้วก็พ่อค้าชาวจีนค่ะซึ่งผลกำไรที่ได้จากการค้าสำเภานะคะทำให้เจ้านายและขุนนางมีทุนทรัพย์มากนะคะแล้วก็มีอำนาจทางการเมืองมากขึ้นนะคะเช่นขุนนางตระกูลบุญนาคนะคะก็มีการค้าขายสำเภาจนมีความมั่งคั่งแล้วก็ได้สั่งสมอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจสืบต่อกันมาในหลายรัชกาลเลยทีเดียวค่ะ ผลิตผลทางการเกษตรในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นที่สำคัญก็จะมีอะไรบ้างนะคะก็คือจะมีข้าวน้ำตาลพริกไทยแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติที่สร้างรายได้ให้กับแผ่นดินก็จะมีไม้สักไม้ฝางดีบุกรวมทั้งเหล็กทองแดงตะกั่วทองคำซึ่งก็มีอยู่ทั่วไปในกรุงศรีอยุธยานั่นเองค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะอยู่ในกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ ในปลายพุทธศักราช 2368 นะคะอังกฤษก็ได้ส่งร้อยเอกเฮนรี่เบอร์นีนะคะเข้ามาติดต่อทำสนธิสัญญานะคะ ค้าขายกับไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งสนธิสัญญานี้เราก็จะเรียกว่าเป็นสนธิสัญญาเบอร์นีนะคะ ซึ่งทำขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ ในวันที่ 20 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2369 ค่ะ ซึ่งสนธิสัญญาดังกล่าวนะคะ ก็มีสาระสำคัญเกี่ยวกับการค้าดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือนะคะ ห้ามไม่ให้พ่อค้าอังกฤษซื้อข้าวเปลือกข้าวสารบรรทุกออกจากกรุงเทพปืนและกระสุนดินดำซึ่งพ่อค้าอังกฤษบรรทุกเข้ามาในเมืองไทยจะขายแก่ใครๆไม่ได้นอกจากทางราชการไทย ถ้าไทยไม่ต้องการพ่อค้าต้องนำกลับออกไปให้หมดนะคะ ข้อ 2 ค่ะ นอกจากข้าวปืนและกระสุนดินดำไทยยอมให้พ่อค้าอังกฤษซื้อขายสินค้าได้โดยสะดวกไม่มีข้อจำกัด โดยเรือบรรทุกสินค้าเข้ามาขายจะต้องเสียค่าธรรมเนียมปากเรือตามขนาดของปากเรือวาละ 1,700 บาท แต่ถ้าเป็นเรือเปล่าที่จะมาซื้อสินค้าไปขายให้เรียกค่าธรรมเนียมปากเรือวาละ 1,500 บาทค่ะ สนธิสัญญาเบอร์นีนะคะ เป็นสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการพาณิชย์ที่ไทยทำกับอังกฤษ เป็นครั้งแรกเลยนั่นเองนะคะ หลังจากทำการสนธิสัญญาพระราชไมตรีแล้วกับอังกฤษแล้วนะคะ สหรัฐอเมริกาก็เข้ามาติดต่อและทำสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีแล้วก็การพาณิชย์กับไทย เช่นเดียวกันกับอังกฤษนะคะ หลังจากนั้นพ่อค้าต่างประเทศก็เริ่มเข้ามาค้าขายในกรุงเทพมากขึ้น ก็ทำให้สินค้าออกของไทยเป็นที่ต้องการของพ่อค้าชาวต่างชาติเป็นอันมากนั่นเอง นะคะ สรุปแล้วนะคะก็คือพัฒนาการด้านเศรษฐกิจของไทยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยเริ่มขยายตัวแล้วก็เจริญรุ่งเรืองตามลำดับตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่ 2 จนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่ 3เพราะว่ามีระบบการค้าแบบผูกขาดนะคะ โดยพระคลังสินค้า แล้วก็การเข้ามาติดต่อค้าขายของชาวตะวันตกในสมัยรัชกาลที่ 3 เนี่ยมีการทำสนธิสัญญาทางราชไมตรีกันนะคะ ก็เลยทำให้เกิดการค้าขยายตัวมากขึ้นเองนะคะ ส่วนการค้าขายกับจีนก็ดำเนินตามปกตินะคะ ซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยของเราเป็นอย่างมากเลย เพราะทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับสังคมค่ะ ในด้านสังคมนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ก็จะมีศักดินาอยู่ในสังคมไทยคำว่าศักดินาหมายถึงอะไรนะคะ ก็คืออำนาจหรือสิทธิที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานให้แก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินตามศักดิ์ของแต่ละคนค่ะ ก็เป็นการถือครองที่ดินนั่นเองนะคะ ซึ่งการถือครองที่ดินนี้ก็จะ บอกถึงบทบาทอำนาจอะไรต่างๆด้วยนะคะ การถือครองที่ดินนี้นะคะ เป็นการกำหนดสถานะแล้วก็สิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบของคนในสังคม ยกตัวอย่างเช่น มหาอุปราชนะคะ จะมีศักดินา 100,000 เจ้าพระยามีศักดินา 10,000 ไพร่จะมีศักดินา 10 ถึง 25 ส่วนทาสมีศักดินา 5 ไร่นั่นเองนะคะสำหรับโครงสร้างนะคะก็จะมีสถาบันอยู่ ทั้งหมด 6 สถาบันด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ พระมหากษัตริย์นะคะ มีหน้าที่เป็นประมุขสูงสุดของราชอาณาจักร แล้วก็เป็นเจ้าชีวิตแล้วก็เจ้าแผ่นดินของราษฎรได้รับการยกย่องจากพสกนิกรว่ามีลักษณะเป็นสมมติเทพตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นธรรมราชาตามความเชื่อในพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ทรงเป็นพระบิดาแห่งทวยราชตามคติความเชื่อดั้งเดิม เมื่อเริ่มต้นชุมชนของกลุ่มคนไทยในสมัยสุโขทัยอีกด้วยค่ะ อันดับที่2นะคะก็คือราชวงศ์ค่ะ ราชวงศ์คือใครก็คือบรรดาเจ้านาย ซึ่งมีลักษณะเป็นเครือญาติของพระมหากษัตริย์นะคะ บางทีก็จะเรียกว่าพระบรมวงศานุวงศ์ ตำแหน่งของพระบรมวงศานุวงศ์แบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือสกุลยศกับอิสริยยศค่ะ สกุลยศนะคะจะมี3ตำแหน่งได้แก่เจ้าฟ้า พระองค์เจ้า แล้วก็หม่อมเจ้านะคะ ลดหลั่นกันมาเรื่อยๆตามลำดับนะคะ แล้วก็จะมีหม่อมราชวงศ์หม่อมหลวงอะไรต่างๆด้วยนะคะ ส่วนอิสริยยศนะคะ หมายถึงพระยศที่พระมหากษัตริย์พระราชทานให้แก่เจ้านาย ที่ได้รับพระยศสูงขึ้นได้แก่กรมสมเด็จพระ กรมพระ กรมหลวง กรมขุน กรมหมื่น ลดหลั่นตามลำดับค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงเสนานุรักษ์ได้รับโปรดเกล้าให้เลื่อนเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือเรียกว่าวังหน้า คำว่าเจ้าฟ้าเป็นสกุลยศค่ะ ส่วนกรมหลวงแล้วก็กรมพระเป็นอิสริยยศนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการถือศักดินาของพระราชวงศ์ทั้งหลายที่จะแตกต่างลดหลั่นกันลงไปด้วย เช่น พระมหาอุปราชมีศักดินา100,000 เจ้าฟ้ามีศักดินาตั้งแต่ 15,000 ถึง 40,000 ไร่เป็นต้นค่ะ อันดับต่อมานะคะก็คือขุนนางค่ะ ขุนนางเนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่รับราชการแผ่นดินโดยมีศักดินายศราชทินนามแล้วก็ตำแหน่งเป็นเครื่องชี้บอกถึงฐานะ ถึงอำนาจและเกียรติยศนะคะ ขุนนางก็จะมีศักดินาแตกต่างกันออกไปค่ะ ถ้าเป็นขุนนางระดับบนที่ได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์จะมีศักดินาตั้งแต่ 400 ถึง 10,000 ไร่ ถ้าเป็นขุนนางระดับล่างก็มีการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ แต่ได้รับการแต่งตั้งจากเสนาบดี ไม่ได้รับการแต่งตั้งจากกษัตริย์นะคะ แต่ได้รับการแต่งตั้งจากเสนาบดี ก็จะมีศักดินาต่ำกว่า 400 ไร่ลงมาแต่ไม่ถึง 25 ไร่ ในสมัยนั้นนะคะ ขุนนางมีตั้งแต่เจ้าพระยา พระยา พระขุน พระหลวงขุนหมื่น แล้วก็พันลดหลั่นตามลำดับนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าพระยารัตนาพิพิธ สมุหนายกนะคะ เจ้าพระยาเนี่ยเป็นยศค่ะ รัตนาพิพิธเป็นราชทินนามค่ะ ส่วนสมุหนายกเนี่ยเป็นตำแหน่งนั่นเองค่ะ ขุนนางที่มีศักดินาตั้งแต่ 400 ไร่ขึ้นไปนะคะ รวมถึงบุตรจะรับการยกเว้นจากการถูกเกณฑ์แรงงานนั่นเองค่ะ อันดับที่3นะอันดับที่4นะคะก็คือไพร่ไพร่คือใครไพร่ก็คือราษฎรที่มีหน้าที่ในการสังกัดกับมูลนายมูลนายก็คือเจ้านายหรือขุนนางนั่นเองนะคะสำหรับเกณฑ์แรงงานไปใช้ในราชการต่างๆไพร่แบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่ไพร่หลวงไพร่หลวงก็คือชายฉกรรจ์อายุ18ปีขึ้นไปซึ่งเป็นราษฎรสามัญผ่านการสักขึ้นทะเบียนสังกัดกรมกองต่างๆเพื่อรับราชการหรือเพื่อเข้าเดือนค่ะกับไพร่สมนะคะก็เป็นชายฉกรรจ์นะคะซึ่งเป็นราษฎรสามัญนะคะผ่านการสักแล้วนะคะพระมหากษัตริย์เนี่ยได้พระราชทานให้แก่มูลนายเป็นการตอบแทนเนื่องจากสมัยนั้นยังไม่มีเงินเดือนค่ะฐานะของไพร่ก็ต้องสังกัดกับมูลนายคนใดคนหนึ่งนะคะเพื่อรับการคุ้มครองตามกฎหมายค่ะไพร่เนี่ยก็จะมีศักดินานะคะก็คือจะมีศักดินาตั้งแต่10ถึง25ไร่ค่ะ ในเวลาที่บ้านเมืองอยู่ในภาวะสงครามหรือมีการเกณฑ์แรงงานไปทำงานหนักไพร่หลายคนก็จะหาทางหลบหนีนะคะบางคนก็อาจจะเข้าป่าบ้างออกบวชบ้างหรือย้ายกรมไปอยู่กับมูลนายใหม่นะคะจึงต้องถูกจำกัดสิทธิ์ในการเคลื่อนย้ายที่อยู่ต้องขึ้นทะเบียนตามภูมิลำเนาของตนเองนะคะแล้วก็จะย้ายกรมสังกัดไม่ได้เว้นแต่ได้รับการอนุญาตจากมูลนายนั่นเองค่ะ อันดับที่5ค่ะทาสนะคะทาสนะคะก็เป็นบุคคลที่ไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ในแรงงานของชีวิตตนเองคือไม่มีสิทธิ์ในชีวิตตนเองเลยนั่นเองนะคะเพราะตกเป็นทาสของนายจนกว่าได้รับการถ่ายถอนตัวจากความเป็นทาสค่ะนอกจากจะได้รับการถ่ายตัวให้เป็นอิสระแล้วนะคะกฎหมายยังให้พ้นจากความเป็นทาสด้วยวิธีการอื่นๆได้อีกยกตัวอย่างเช่นถ้านายเงินอนุญาตให้ทาสบวชเป็นภิกษุหรือสามเณรหรือนางชีถือว่าหลุดพ้นจากความเป็นทาสค่ะหรือในกรณีที่นายเงินพี่น้องลูกหลานของนายเงินได้ทาสเป็นภรรยาให้ทาสผู้นั้นเป็นไทและลูกที่เกิดมาเป็นไทด้วยนั่นเองนะคะดังนั้นโอกาสที่ทาสจะพ้นจากความเป็นทาสในสังคมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นจึงมีหลายช่องทางซึ่งเป็นผลดีต่อผู้เป็นทาสที่ต้องการเป็นไทแก่ตนเองนั่นเองค่ะ อันที่สุดท้ายนะคะก็คือพระภิกษุสงฆ์ค่ะ พระภิกษุสงฆ์ก็คือผู้สืบทอดพระพุทธศาสนานะคะได้รับการยกเว้นไม่ต้องถูกเกณฑ์แรงงานแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของคนไทยในทุกระดับชั้นนั่นเองค่ะโดยสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประมุขฝ่ายสงฆ์ได้รับการสถาปนาจากพระมหากษัตริย์พระภิกษุสงฆ์จะมีตำแหน่งสูงต่ำลดหลั่นกันในไปนะคะนับตั้งแต่พระภิกษุสงฆ์ธรรมดาพระครูพระราชาคณะแล้วก็สูงสุดคือสมเด็จพระสังฆราชนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีศักดินาลดหลั่นกันตามลำดับนั่นเองนะคะสรุปแล้วนะคะสภาพสังคมไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยเป็นสังคมศักดินานะคะแล้วก็มีลักษณะของการกำหนดหน้าที่และความรับผิดชอบของบุคคลในสังคมนะคะโดยสะท้อนให้เห็นถึงการ ถึงจำนวนศักดินาของแต่ละบุคคลเป็นตัวกำหนดนั่นเองนะคะองค์ประกอบของโครงสร้างสังคมไทยก็จะมีพระมหากษัตริย์มีพระราชวงศ์เจ้านายขุนนางไพร่ทาสแล้วก็พระภิกษุสงฆ์นะคะซึ่งก็มีความสำคัญกันแล้วก็ทำหน้าที่ ของตนเองนั่นเองซึ่งพระมหากษัตริย์ก็มีอำนาจสูงสุดนั่นเองนะคะอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการทางเศรษฐกิจและด้านสังคมนะคะของ กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะทีนี้นักเรียนฟังคำถามค่ะ ข้อ1เศรษฐกิจของไทยก่อนการเข้ามาติดต่อค้าขายกับชาติตะวันตกมีลักษณะอย่างไร ข้อ1เศรษฐกิจของไทยก่อนการเข้ามาติดต่อค้าขายกับชาติตะวันตกมีลักษณะอย่างไรค่ะ ข้อ2เพราะเหตุใดพ่อค้าชาวตะวันตกจึงไม่ค่อยพอใจพระคลังสินค้า เพราะเหตุใดพ่อค้าชาวตะวันตกจึงไม่ค่อยพอใจพระคลังสินค้า และ 3 ค่ะ ระบบศักดินามีความเกี่ยวข้องกับชนชั้นในสังคมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นอย่างไร ระบบศักดินามีความเกี่ยวข้องกับชนชั้นในสังคมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นอย่างไรของเรียนตอบคำถามของครูท้ายคลิปในเฟซกลุ่มของเราค่ะ หวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรสามารถติดต่อสอบถามคุณครูได้ทางไลน์หรือเฟซกลุ่มของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ